สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆเกษตรกรทุกท่านครับ สำหรับในตอนนี้ก็เป็นเรื่องราวของไก่เหวินชางหรือว่าไก่ไหหลำนะครับในตอนที่ 31 ครับในตอนนี้ก็จะมาอัปเดตนะครับเรื่องของเท้าไก่เหวินชางนะครับมาแชร์ประสบการณ์กันครับว่ามีข้ออัปเดตข้อสังเกตยังไงกันบ้างครับ ครับวันนี้ก็นอกสถานที่กันสักหน่อยนะครับตอนนี้อยู่ที่เมืองดานังครับเวียดนามซึ่งกำลังจะได้เดินทางไป พูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับในงานของสมาคม ไบโอไดนามิกประเทศเวียดนามครับหลังจากที่ผมได้นำเสนอในเรื่องของลักษณะเด่นนะครับ หรือว่าลักษณะของไก่เหวินชางไปในตอนที่ 24 นะครับหรือว่าเพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูที่เรื่องราวของไก่เหวินชางลักษณะเด่นของไก่เหวินชางในตอนที่ 24 กันได้ครับซึ่งมีเพื่อนๆหลายท่านนะครับได้สอบถามกันเข้ามานะครับ จากคลิปที่มีคนจีนท่านหนึ่งนะครับ ที่ไปตอบในคอมเมนต์โดยนำคลิปตัดออกมาสั้นๆนะครับจากรายการทีวีช่องหนึ่งนะครับมาตอบคำถามเพื่อนๆว่าลักษณะไก่เหวินชางจริงๆแล้วควรจะเป็นเช่นไร เนื้อหาในคลิปนั้นก็เป็นการสัมภาษณ์เกษตรกรที่เลี้ยงไก่เหวินชางท่านหนึ่งนะครับที่เขาบอกว่า ลักษณะเด่นของไก่เหวินชางควรจะมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งการตอบคอมเมนต์นั้นก็จะเป็นการตอบโดยการอ้างอิงคลิปครับจากช่องหนึ่งนั่นเองครับซึ่งพอผมได้ดูคลิปนี้นะครับผมมีความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปนะครับคิดว่าไก่เหวินชางไม่จำเป็นที่จะต้องมีเท้าเล็กนะฮะไม่ได้มีข้อจำกัดที่จะต้องเท้าเล็กนะครับอาจจะมีลักษณะเท้าที่กลางๆหรือว่ามีลักษณะเท้าที่ ไม่จำเป็นต้องเล็กก็ได้ไม่ได้มีข้อจำกัดในเรื่องของนี้ที่จะต้องเอามาเป็น specific ที่จะต้องเอาเป็นข้อจำกัดในเรื่องนี้หรือว่าเป็นลักษณะเด่นของไก่เหวินชางครับจึงทำให้ผมต้องตามไปดูนะครับว่าพี่ท่านนี้มีประสบการณ์การเลี้ยงไก่เหวินชางไหมนะครับหรือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้หรือว่าเป็นเกษตรกรที่มีประสบการณ์ในเรื่องนี้ มากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือว่าอย่างน้อยที่สุดเป็นผู้ที่เลี้ยงไก่นะฮะมีประสบการณ์โดยตรงหรือไม่อย่างไรนะครับซึ่งผมดูจากโปรไฟล์แกก็น่าจะเป็นนักวิชาการซึ่งทำให้ผมสันนิษฐานคร่าวๆว่าท่านนี้เขาชอบไก่นะครับแต่ไม่น่าจะมีประสบการณ์การเลี้ยงโดยตรงหรือว่าข้อสันนิษฐานผมอาจจะผิดก็ได้นะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าทีนี้จากเบสิกเบื้องต้นในการดูข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่สันนิษฐานซึ่งในการตอบคำถามโดยแคปเอาคลิปนี้มาให้เพื่อนๆกันก็ทำให้โอละเวงไม่น้อยเลยทีเดียวครับและมีการชี้ถึงว่าไก่ของเจ้านี้จริงเจ้านี้ไม่จริงนะฮะซึ่งจริงๆเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่ดู ไม่ง่ายเลยนะครับ ถ้าดูจากคลิปเปล่าๆสายตาเปล่าๆเป็นเรื่องที่ดูยากมากมากมากครับ ที่จะไปกะเกณฑ์ว่าของใครแท้หรือไม่แท้โดยจริงๆ 100% นะครับ ผมคิดว่าในเรื่องบางเรื่องในยุคสมัยใหม่คนจะยอมรับกันที่ประสบการณ์มากขึ้นมากกว่าวุฒิการศึกษานะครับ จริงๆแล้วผมมีความคิดเห็นแย้งเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นนะครับ ไม่ได้บอกว่าสิ่งที่เขาพูดนั้นผิดนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จำกัดอยู่ที่เท้าเล็กหรือว่าเท้ากลางๆ มันไม่จำเป็นต้องเล็ก ก่อนที่ผมจะออกตอน 24 เรื่องลักษณะไก่เหวินชาง ลักษณะเด่นของไก่เหวินชาง ลักษณะที่ควรจะเป็นนั้น ผมได้เอาเรื่องตรงนี้ ลงไปด้วยว่าเรื่องเท้าเล็กอยู่ในลักษณะนั้น แต่ว่าผมมีข้อสงสัยตลอดนะครับว่าไม่จริง ผมรอจังหวะที่ผมจะได้ไปที่เมืองเหวินชางแล้วได้ไปพูดคุยกับเกษตรกรนะครับ หลายๆท่าน ผู้เลี้ยงหลายๆท่านที่มีประสบการณ์จริงๆแล้วเอาลองไปเทียบดูครับว่าในหลายๆฟาร์มนั้นเท้าไก่เหวินชางเนี่ยมันต้องเล็กแบบนั้นจริงๆหรือเปล่า ซึ่งจากประสบการณ์ของตัวผมเองที่เคยเลี้ยงไก่เหวินชางมา ผมเชื่อว่ามันไม่ใช่ครับ มันไม่จำเป็นต้องนำมาเป็นลักษณะเด่นในเรื่องของเท้าไก่เหวินชางครับ ซึ่งคำตอบนะครับก็จากที่ผมได้เปรียบเทียบลักษณะของหลายๆฟาร์มนะครับ แล้วก็ได้พูดคุยกับเกษตรกรผู้เลี้ยงหลายๆท่านนะครับ ที่เลี้ยง ที่ถิ่นกำเนิด มันไม่ได้มีข้อกำหนดจำกัดลักษณะของเท้าที่ต้องเล็กแบบนั้น เราจึงต้องตัดข้อนี้ทิ้งออกไปนะครับ ก็จะไม่ได้เป็นเรื่องของลักษณะเด่นของไก่เหวินชางที่จะต้องมีเท้าเล็กนะครับ บางที่เขาก็มีเท้าอ้วนท้วนขาสมบูรณ์แข็งแรงนั่นเองครับ ไว้ผมจะมาอัปเดตเรื่องราวของลักษณะเด่น ลักษณะที่ควรจะเป็นไว้เจอกันใหม่ในตอนต่อไป เร็วๆนี้ครับ ขอบคุณมากครับ